อันนี้ก็จะเป็นจุดเจ้าแม่ตะเคียนนะครับจุด ขอโชคขอลาภนะครับ ขอโชคขอลาภร่ำรวยเงินทองขอเรื่องรักเรื่องจิต ดลใจนะครับตรงนี้น่าน่าจะมีเนี่ย มาบูชา ประมาณนี้ ขอโชคขอลาภกันนะครับ มีจุดชาร์จ จุดชาร์จโทรศัพท์ฟรีด้วยนะครับเนี่ยทำไมมาไม่ต้องห่วง เพราะแบตจะหมดเนาะเนี่ย มีหลายรุ่นเลยนะครับมีรุ่นเนี้ย มีหลายรุ่นเลยนะครับก็มีน่าจะไม่มี iPhone เนาะ มีหลายจุดเลย มีรอบศาลาครับรอบศาลาเลย ห้องน้ำประมาณนี้ ประมาณนี้ มีประมาณนี้จุดชาร์จฟรี เนี่ย เชิญขอลาสาธุแม่ตะเคียน รีวิวให้ โอ้กี่พันปีเนาะทำไมเรือใหญ่แท้ เรือใหญ่มากเลยนะครับตรงเนี้ย เรือใหญ่มากตามที่เคยผมเคยเห็นมาเนาะ ใหญ่มากๆเลย จริงๆเป็นสวนหย่อมเล็กๆน้อยๆน้ำพุเอกชัยตรงเนี้ยนะครับ ก็จะมีเยอะแยะไปหมดนะครับ นักท่องเที่ยวนั่งพักสบายเลยนะครับ จุดนี้ จุด นักท่องเที่ยวก็ถ่ายลงถ่ายรูปกันเพียบนะครับ เนี่ย ไปห้องน้ำสะดวกสบายมากนะครับ จุดนู้นก็จะเป็นศาลา สำหรับคนที่เกิดปีละกาเนาะ ก็ไปสักการะบูชาได้นะครับ ขอโชคขอลาภนะครับขอหวย ขอหวยรวยเบอร์ ก็ประมาณนี้ครับเนี่ย ก็มาสะดวกสบายมาก จุดนักท่องเที่ยวนั่ง เพียบเลย <coughs> เนี่ยหลักประหารศาลพันท้ายนรสิงห์นี่ครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยเจอเนาะ เนี่ย เนี่ยครับคือ หลักประหารเนาะ นะครับจุดนี้นะครับ จุดนี้ครับ คือหลักประหาร ของแท้เลย ท่านใดไม่เคยเจอก็ ก็เห็นแล้วนะครับ เนี่ยของแท้เลยนะครับเนี่ย หมวกนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าหลักประหารเนาะ ใช่เลย ศาลพันท้ายนรสิงห์เนี่ยจุดนี้เลยนี่ครับ หลักประหารนะครับเนี่ย ของแท้เลยนะครับ ก็มีดอกไม้ธูปเทียนเนาะ นักท่องเที่ยวก็กราบสักการะบูชาครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้ครับ
มาจุดให้อีกทีเหรอ